นี่ก็ EP ที่2นะคะต่อหลังจากที่เข้ามาได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ
ดูฝั่งซ้ายเหมือนเดิม
เข้ามา ที่เข้ามานะคะเอา ดูค่ะ
ชนเดี๋ยวบอกใช่ไหม ไอ้ไม้ข้างล่างห่างไหมครับ หักซ้ายได้ไหม สายไฟเหมือนเดิมครับสายไฟไม่โดน เสาอากาศเป็นตัวปักสายไฟ กระมังเหยียบได้ไหม
นี่ค่ะ นี่ เอ้า มีแต่ แบบอะไรนะลุ้นๆทั้งนั้นเลยหน้างาน อุ้ยมีลูกอันว่าด้วย
ไหน
นี่ไม่ใช่ว่าเหรอคะ
เออใช่ใช่ลูกว่า
สุกแล้วนี่ นี่ค่ะเมื่อกี้นี้ตัดตรงนี้ออกนะคะ มีลูกว่าด้วยเราเห็นผลไม้แล้วเราอยากกินแล้ว
นี่ไงเขาเอาลงมา
เราเห็นผลไม้เราก็อยากกินอีกแล้ว นี่ค่ะก็จะเอาทรายลงนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ สร้างองค์ปู่นะคะ องค์ปู่ นี่อ๋อ
อยากเอาถังนั้นออกก่อนอะ ล่างไม่ไหวอะถังทราย เอานี่คือให้ตัวกองนี้เลยไง ก็นี่มีถังทรายอยู่อันหนึ่งไง
ก็ออกสิออกให้เขากลับ
นี่ขอบคุณค่ะ อันนี้มันวาหน่อยหน่อยเนาะจ้ะ
เออหน่อยๆมันพันหน่อย
นี่เดี๋ยวช่างเอี๋ยวนี่เราได้แล้วเมื่อกี้
เขาอยู่ต่ำๆถ้าอยู่สูงๆก็นั่นอยู่นะ
ใช่ต้องให้เขาขึ้นไปเก็บใหม่ <laughs>
ต้องได้ออกเหมือนเดิมเดี๋ยวเขาก็กลับมา
นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ สร้างองค์ปู่พญานาคนะคะ อยู่ตรงนี้ องค์ปู่ปู่ศรีสุทโธ นะคะ
เขาบอกให้หลบที่ไกลๆ เฮ้ยมันจะเลยไหมเนี่ย
ไม่เลย
ลงซ้าย อ้าวนี่ค่ะนี่ก็ลงตัวลูก ลงตัวลูกไปเลยเอา เดี๋ยวเราก็ลงตัวแม่นะคะแต่แล้วเดี๋ยวจะวนออกยังไงเอาไปดูกัน ไปกลับข้างในหรือเปล่านะคะกลับข้างในแล้วก็วนหัวออกมา ช่างเอี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในนะคะ นู้นอันนู้นที่เห็นนั่นเป็นกุฏิเป็นของหลวงตาแก่นนะคะเวลาหลวงตาแก่นมาหลวงตาแก่นท่านจะพักที่นั่นนะคะ
อีกหน่อยไหม เลยแนวต้นไม้นะ
เดี๋ยวรอเข้าไปกลับรถออกมาก่อนนะคะสิ นู่นค่ะไปวนข้างในนู่นเลย พื้นที่เยอะแยะ <laughs> พี่โต้งว่า กลับข้างในนั่นเลยค่ะออกมา นี่ อันนี้ก็ถอดตัวลูกนะคะก็จะถอยตัวแม่ลงมาเทที่เดียวกันนะคะ FC นี่ก็ นะคะ กว่าจะเสร็จรุ่ล่วงนะคะก็นี่ค่ะ สุดจัด
ทางเข้าก็ยากเหมือนทางไปสวรรค์บอกไป
ทางแบบ สุดยอดค่ะแบบว่าต้องใช้ความคิดด้วยนะ ต้องความคิดด้วยแล้วก็ความ อะไรอะไหวพริบนะคะว่าจะแก้ปัญหาหน้างานแบบไหนเนาะมันต้องใช้ไหวพริบนะคะตอนที่เข้ามาบางคนก็ ที่เล่นกันตอนแรกบอกได้ไม่ได้ได้ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็ช่างเอี๋ยวก็ใช้ไหวพริบของเขานะคะที่ว่าจะเอาเข้าแบบไหนนะคะเอาออกแบบไหนเอานี่ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะคะมาได้แล้วแล้วก็มาเทค่ะ เทตัวแม่ตัวลูกตัวลูกตัวแม่ก่อนตัวลูกตัวแม่เอา แต่แล้วเราจะออก ยังไงออกง่ายหรือเปล่านะคะนั่นแหละต้องมาดู อีก นี่เรียบร้อยค่ะ ส่งงานนะคะทรายหนึ่งพ่วงนะคะ ทรายหนึ่ง มาสร้างนะคะองค์ปู่นะคะองค์ปู่อยู่ที่ นาคเนรมิตนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนเชื่อคนศรัทธาคนนับถือนะคะแล้วแต่ไม่ได้บังคับนะคะว่ากันไป ก็พี่โต้งนะคะก็ได้โทรไปสั่งทรายนะคะ ปกติราคาเต็มมันก็อีกราคาหนึ่งเราก็ร่วมบุญกันมาด้วยนะคะถวายบุญกันมาด้วย ประมาณนั้นเลย ร่วมสร้างองค์ปู่เนี่ยค่ะองค์ปู่
นี่รู้ว่าหางห้องไง
เดี๋ยวช่างเอี๋ยวก็จะเอาไปต่อนะคะเราจะออกยังไงโอเคค่ะ FC นี่ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่รู้ว่าเขาเรียกหารถไถทำไมเขาคิดอะไรอีกไม่รู้นะ FC อ่ะ นี่เดี๋ยวเรา ออกมาแล้วค่ะนี่ก็ไปกลับเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็กำลังจะออกนะคะ อ่ะ นี่ค่ะไป เอ้ย
เลขที่ออกตัวเองเด้อ
เอาค่ะ FC นี่ก็นี่ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะ ออกนะคะ
ติดอะไรไหม
เป็นอันว่า ส่งทรายค่ะเดี๋ยวมาดูตอนออก เดี๋ยวมารอดูตอนทางออกอีกทีหนึ่งนะคะ FC นี่ก็